สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ใกล้ๆ สิบเจ็ด นาฬิกา นำข่าวความเคลื่อนไหวด้านเกษตรกรมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาเกษตรกรทั่วไป ชาวไร่อ้อย และมีข่าวธกสที่สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรทุกคนทุกท่านมาเล่าให้ฟังครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายคลิปจะเป็น ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อที่จะให้เกษตรกรทุกคนทุกท่านนี่ รับรู้รับทราบเพื่อสิทธิประโยชน์เงินช่วยเหลือเยียวยาต่างๆ หากท่านพลาด ไม่ทำตาม และทำผิดกฎที่ทางภาครัฐมีการตั้งขึ้น อาจจะเสียสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือเยียวยาปี สองห้าหกเจ็ด ก็ได้ ทุกท่านต้องรู้ต้องฟังไว้นะครับ ไปชมไปฟังข่าวแรกครับ เกี่ยวกับพี่น้องชาวไร่อ้อย โชคดีมากครับ ได้เงินเพิ่ม ปี สองห้าหกหก ครับ ขายอ้อยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ได้เงินอะไรต่างๆครบไปแล้ว แต่ว่ามีมติคณะรัฐมนตรี ประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ราคาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมทำให้จู่ๆก็ได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาอ้อยปีนี้เป็นอย่างไร ในขณะที่ที่โรงงานอ้อยกำลังจะปิดหีบนี้เนี่ย ราคาอ้อยเขาประกาศออกมาเท่าไหร่ พี่น้องได้สิทธิประโยชน์ในการขายอ้อยเท่าไหร่ ฟังครับ จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ เห็นชอบราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยสิบห้าทับหกสิบหก ที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอนะครับ ก็มติคณะรัฐมนตรีมติคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบ ก็ทำให้ราคาอ้อย ทั่วประเทศ ราคาเดียวกัน ของปี สองห้าหกหก ของปีการผลิต สองห้าหกห้าทับหกหก ที่เราขายอ้อยไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบสาม สตางค์ ต่อตันนะครับ ณ ความหวาน สิบ ซี ซี เอส นะครับ ทีนี้การประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายขอไปครับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี่ ของปี หกห้าทับหกหก นี่ เป็นการประกาศราคาที่เพิ่มขึ้นจาก ราคาเดิมที่ประกาศราคาอ้อยขั้นต้นไว้เมื่อปลายปี สองห้าหกห้า ท่านผู้ชมคงจำได้ครับ ช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาของปี หกห้า เนี่ยแหละก่อนที่จะเข้าต้น ต้นปีก่อนที่จะเข้าต้นปี ก่อนที่จะเข้าต้นปี หกหก ก่อนจะเข้ามกราคมหกหกนี่นะครับ ช่วงนั้นก็กำลังจะมีการตัดอ้อยขาย รัฐบาลก็มีการประกาศ ราคาอ้อยขั้นต้นของปีการผลิต สองห้าหกห้าทับหกหก เขาประกาศตอนนั้นราคาอ้อยขั้นต้นนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ต่อตันนะครับ ที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส ทีนี้เมื่อเคยประกาศราคาอ้อยขั้นต้นเอาไว้แล้วตันละ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี่ มาประกาศราคาอ้อยขั้นต้นของปีเดียวกันนี่แหละ ประกาศเพิ่มขึ้นเป็นตันละ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสาม สตางค์ ก็ทำให้ ประกาศราคา อ้อยขั้นสุดท้ายนะครับ ของปี หกห้าทับหกหก นี่ ประกาศทำให้ราคาเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยประกาศไว้นี่ราคาเพิ่มขึ้นจากเดิม ตันละหนึ่ง ร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ นี่แหละครับก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ขายอ้อยไปแล้วเมื่อปีหกหกจะได้เงินเพิ่มนะครับ โดย โรงน้ำตาล จะโอนเงินให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยต่อไปนะครับ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแล้วตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด จากนั้นก็จะแจ้งไปยังโรงน้ำตาลต่อไปโรงน้ำตาลก็จะทยอยโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ขายอ้อยเมื่อปีที่แล้วไปแล้วนะครับใครขายกี่ตัน ก็เอาจำนวนตันคูณด้วย ตันละหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยถึงกับเฮครับได้รับข่าวดีนะครับจะได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์นะครับเป็นอ้อยที่ขายไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับใครขายไปกี่ร้อยตันเอาคูณเข้าไปเลยครับ ก็จะได้เงินเพิ่ม โรงงานน้ำตาลก็จะโอนเข้าบัญชีให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยต่อไปครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รอรับการโอนนะครับส่วนจะโอนวันไหนยังไงโรงงานน้ำตาลในพื้นที่ของท่านก็คงจะแจ้งให้ท่านทราบครับแล้วก็ได้ทุกโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศไทยนะครับ ส่วนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ก็ประกาศราคาอ้อยขั้นต้น ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอครับราคาราคาอ้อยขั้นต้นปีนี้นะครับ ปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด ที่กำลังขายอ้อยกันอยู่เดี๋ยวนี้ นะที่ โรงงานกำลังจะเปลี่ยนหีบนี้ อ้อยกำลังทยอยเข้าสู่โรงงานก็จะหมดแล้วตอนนี้ปีนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะครับในระดับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส นะครับ บางคนก็ขายได้มากกว่านี้ อัตราขึ้นลงของอ้อย ขึ้นอยู่กับความหวานนะครับ ถ้าหวาน สิบเอ็ด ซี ซี เอส ก็บวกเข้าไปอีก แปดสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์นะครับเพราะว่าอัตราขึ้นลงของราคาอ้อย ต่อ ซี ซี เอส นี่ต่อหนึ่ง ซี ซี เอส ก็คือ แปดสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์นะครับถ้าระดับความหวานสัก สิบสี่ สิบห้า อย่างนี้โอ้โหได้ตกเข้าไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นั่นแหละครับ นี่ก็คือราคาอ้อยขั้นต้นที่ประกาศปีนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส ถ้าความหวานมากกว่านั้นก็บวกเข้าไป ซี ซี เอส ละ แปดสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์นะครับ และประกาศผลตอบแทนการผลิตและจำหน่าย น้ำตาลทรายนะครับ หกร้อยจุด หกร้อยแปดบาทจุดห้าเจ็ดต่อตันนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ขายอ้อยปีนี้ก็ได้ราคาตามนี้ไปแล้วนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทบวกความหวานนะครับ ก็ไม่แน่ครับช่วงปลายปีหน้า ช่วงปลายปีนี้นะครับปลายปีหกเจ็ดนี่ ถ้าเกิดประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายมากกว่านี้ก็อาจจะได้เงินแถมเหมือนกับปีที่แล้วก็ได้ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ เรื่องต่อไปครับก่อนที่จะวกไปเรื่องชาวนาและเกษตรกร ด้านอื่นๆข่าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับมา เล่าให้กับพี่น้องฟังเรื่องข่าวธกสที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรก่อนนะครับ ธกสแจ้งด่วนให้พี่น้องชาวนาและเกษตรกรทุกท่านทราบนะครับ ก็คือระบบ ระบบชงโค ธกสขอปิดปรับปรุงชั่วคราวครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการโดยปิดปรับปรุงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ระบบชงโคก็คือระบบกด กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จแล้วก็พิมพ์เลขประชาชน สิบสาม หลักของเกษตรกรนั่นแหละแล้วก็พิมพ์ค้นหาเพื่อ ตรวจสถานะการโอนเงินช่วยเหลือต่างๆนั่นแหละโดยเฉพาะไร่ละพันเนี่ยช่วงนี้มีการตรวจสอบกันอยู่ ช่วงนี้จะ กดเข้าไปตรวจสอบสถานะการโอนเงินไม่ได้นะครับ เพราะว่าธกสขอแจ้งปิดปรับปรุงระบบชงโคชั่วคราว นะครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด นะครับประมาณวันที่ สิบสอง มีนาคม หกเจ็ด ระบบจึงจะใช้ได้อันนี้ตรวจสอบสถานะการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรต่างๆยกตัวอย่างไร่ละพันนะครับช่วงนี้ยัง กดตรวจสอบไม่ได้เพราะปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับอันนี้ธกสแจ้งให้กับทุกคนทุกท่านทราบครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องด่วนอีกครับ ธกสแจกโชคครับโครงการชำระหนี้มีโชค แจกโชคไปแล้วครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าหกเจ็ดใครที่เป็นหนี้ธกสหนี้เกษตรกรบ้างหนี้รายบุคคลบ้างที่ท่านที่เป็นลูกค้าธกสนะครับท่านใดชำระหนี้ธกส ในช่วงตุลาหกหกถึง สิ้นเดือนธันวาหกหกตุลาหกถึงสิ้นเดือนธันวาคมหกหก ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าหกเจ็ดมีการจับฉลากมอบโชคให้กับลูกค้าที่ชำระหนี้นะครับ รถยนต์โตโยต้ารีโวยี่สิบคันครับ บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท สี่สิบห้ารางวัลรถจักรยานยนต์มูลค่า ห้าหมื่น บาท สี่สิบห้าคันก็ประกาศรายชื่อไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองได้รางวัลหรือเปล่ากดลิงก์ดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับตรวจดูตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่หกเลยนะครับ รางวัลที่หนึ่งไปรับที่กรุงเทพนะครับรถยนต์โตโยต้ารีโวมูลค่า เจ็ดแสน บาทพร้อมกับนำเงินไปจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยรายละเอียดสอบถามที่ธกสสาขาที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่นะครับส่วนรางวัลที่สองถึงหก รับในจังหวัดของตัวเองสอบถามธกส ที่ท่านเป็น ลูกค้าอยู่ถ้าท่านได้รางวัลนะครับโดยรางวัลที่สามเนี่ยจะเป็นบัตรกำนัลมูลค่า สามหมื่น บาทนี่เก้าร้อยรางวัลรางวัลที่สี่บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สี่พัน กว่ารางวัลนะครับรางวัลรางวัลที่ห้านะครับรางวัลที่ห้านี่รู้สึกจะบัตรกำนัลมูลค่าหมื่น หมื่นบาทนี่สี่พันกว่ารางวัลรางวัลที่หกที่หกบัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน บาท หกพัน กว่ารางวัลนะครับ เอาละครับใครได้รางวัลอะไร ดูลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับ ส่วนการจับฉลากมอบโชคโครงการชำระดีมีโชคครั้งต่อไปครับเขาจะจับฉลากมอบโชคให้ผู้ไปชำระหนี้ ธนาคารธกส เดือนมกราคมหกเจ็ดถึงสิ้นเดือนมีนาคมหกเจ็ดใครไปชำระหนี้ในช่วงนี้นะครับมีโชคแจกเหมือนกันครับโดยสิทธิประโยชน์ก็คือถ้าชำระดอกเบี้ยครบทุก หนึ่งพัน จะได้ประมาณสูงสุดสามสิทธิ์ชำระเงินต้นครบทุก หนึ่งพัน จะได้รับสูงสุดสองสิทธิ์คำว่าสิทธิ์นี้ก็คือเป็นฉลากเขาจะเอาไปจับให้นะครับ จับขึ้นมาเป็นชื่อใครคนนั้นก็ได้รับโชคโดยครั้งหน้าจะจับฉลากวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ก็แจกรถโตโยต้ารีโว่ ยี่สิบ คันทั่วประเทศ รถจักรยานยนต์มูลค่า ห้าหมื่น บาท สี่สิบห้า คันทั่วประเทศบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งแสนสี่สิบห้า รางวัลทั่วประเทศแล้วก็บัตรกำนัลมูลค่า สามหมื่น บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน ก็อีกนับหมื่นรางวัลเอาละครับไปชำระ ไปชำระหนี้นะครับที่ธกสแล้วมีโอกาสได้ลุ้นโชคจับรางวัลครั้งต่อไป ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด อันนี้ก็เป็นข่าวธกสแจ้งมายังเกษตรกรลูกค้าทุกคนทุกท่านครับ ต่อไปเป็นข่าวชาวนาและก็ เกษตรกรทั่วไปนะครับ พี่น้องชาวนาไร่ละพันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันนะครับเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่ารายตอนนี้ก็ต้องยกยอดไปโอนในเดือนมีนาคมโดยเกษตรกรชาวนาท่านใดที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วนะครับของปีที่แล้วนะครับและผ่านการประชาคมแล้วนะครับกระทรวงเกษตรจะมีการตรวจสอบ ข้อมูลการลงทะเบียนให้ถูกต้องก่อนลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับ วาดรูปแปลงอะไรต่างๆถูกต้องไหมที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ซ้ำซ้อนพิกัด เอ็กซ์ วาย เป็นยังไงใครตรวจสอบเสร็จสับเขาก็ส่งข้อมูลไปให้ธนาคารธกสเสร็จแล้วธกสก็จะแจ้งข่าวโอนออกมาแล้วก็โอนกัน นะครับไร่ละพันยังมีคนไม่ได้เงินอยู่นะครับรอรับโอนในเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดต่อไปนะครับ แล้วก็คนที่ได้ไปแล้วก็ได้ไป ครั้งล่าสุดเนี่ยรู้สึกจะรู้สึกจะโอนวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับธกสเขาได้แจ้งข่าวไปแล้วว่าโอนไร่ละพันครั้งที่แล้วนี่ ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับซึ่งทำให้ยอด ชาวนาที่ได้รับการช่วยเหลือไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทนั้น เงินค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั้นนะครับ ขณะนี้ ภาครัฐได้ช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทไปแล้ว สี่จุดหกสี่ ครัวเรือน สี่หด สี่จุดหกสี่ ล้านครัวเรือนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากธนาคารธกสแจ้งข่าวนะครับ เสร็จแล้ว กระทรวงเกษตรมีเป้าหมายที่จะช่วยพี่น้องชาวนาทั้งสิ้น สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนก็โอนไปแล้วทั้งหมดหกครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายโอนยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี่เป็นครั้งที่หก หมื่นเก้าพัน กว่าครัวเรือนนะครับ ก็รวมช่วยเหลือไปแล้ว สี่จุดหกสี่ ล้านครัวเรือน จากเป้าหมายทั้งหมด สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนก็เหลืออยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับรอรับเงินในเดือนมีนาคมต่อไป ส่วนไร่ละพันปีสองห้าหกเจ็ดนะครับจะไม่ได้เงินช่วยไร่ละพันนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องเกษตรกรทุกแขนงและชาวนาก็ต้องลงทะเบียนปลูกข้าวหรือว่าปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรเพื่อรับเงินช่วยเหลือเยียวยาอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรหรือไม่ลงทะเบียนปลูกนะครับ ก็จะ ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์หรือเงินช่วยเหลือเยียวยาแต่ประการใดนะครับซึ่งในรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการลงทะเบียนเกษตรกร นะครับเราก็จะนำมาเล่าให้ฟังทีหลัง โดยเฉพาะพี่น้องชาวนานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วนะครับ ก็จะต้องศึกษารายละเอียดไว้เพื่อ ลงทะเบียนปลูกข้าวกันต่อไปถึงแม้ว่ามีข่าวว่าภาครัฐจะไม่ช่วยในปีสองห้าหกเจ็ดไร่ละพัน แต่ว่าการลงทะเบียนปลูกข้าวก็ยังจำเป็นอยู่ในส่วนของถ้าหากว่าประสบอุทกภัยน้ำท่วมประสบภัยแล้งก็ยังจะได้รับเงินช่วยเหลือ อยู่ เพียงแต่ว่าไร่ละพันอาจจะไม่มีเพราะว่ารัฐบาลเคยแจ้งแล้วว่าจะไม่ช่วยเหลือเป็นเงินหาก เกษตรกรเจอภาวะวิกฤตราคาตกต่ำเขาจะมีวิธีการช่วยเหลือด้วยวิธีอื่นเขาว่าอย่างนั้นนะครับอย่างไรก็ตามการลงทะเบียนเกษตรกรต่างๆการปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรการลงทะเบียนปลูกข้าวยังจำเป็นอยู่ที่จะต้องทำถ้าไม่ทำจะเสียสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ และข่าวสุดท้ายวันนี้นะครับมีข่าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งมายังเกษตรกรทุกคนทุกท่านต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้ถ้าไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้จะเสียสิทธิในการรับเงินเยียวยาต่างๆไปฟังครับไปฟังครับ เมื่อสามวันที่ผ่านมาครับวันนี้ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด สามวันที่ผ่านมาก็ประมาณวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมากรมส่งเสริมการเกษตรได้โพสต์ทางเพจ แจ้งเตือนมายังเกษตรกร ทราบฟังครับจะอ่านให้ฟัง รายละเอียดไปอ่านต่อที่ลิงก์ลิงก์ที่สองใต้คลิปนี้นะครับที่คอมเมนต์แรก ใต้คลิปนี้คอมเมนต์แรกลิงก์ที่หนึ่งจะเป็นรายชื่อ ผู้ได้รับรางวัล ชำระดีมีโชคของธกสนะครับ ส่วนลิงก์ที่สองเป็นข่าวนี้จะมีรูปภาพประกอบด้วย นะครับลองไปดูนะครับเกษตรกรฟังไว้นะครับ ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้จะเสียสิทธิ์รับเงินเยียวยาต่างๆฟังครับ กรมส่งเสริมการเกษตรขึ้นข่าวว่าคำเตือน เกษตรกรเจ้าของพื้นที่ หากพบการเผาในพื้นที่การเกษตรของท่าน จะเสียสิทธิและมีความผิดอย่างไร หนึ่ง มีความผิดทางอาญา มีความผิดทางอาญามาตราสองร้อยยี่สิบในวงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมพศสองห้าหกศูนย์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหากการกระทำความผิด เป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์สินตามที่ระบุไว้ในมาตราสองหนึ่งแปด ผู้กระทำต้องระวางโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตราสองหนึ่งแปดซึ่งโทษรุนแรงกว่า ต่อไปครับมาดู มีความผิดพรบการสาธารณสุข มีความผิดพรบการสาธารณสุขปี สองห้าสามห้า มาตรา ยี่สิบห้า มาตรา ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด และมาตรา เจ็ดสิบสี่ ผู้ใดไม่ปฏิบัติผู้ใดไม่ปฏิบัติตามเจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อไปครับ อาจกระทบต่อสิทธิที่ได้รับจากภาครัฐ การเผาในพื้นที่เกษตรอาจกระทบต่อสิทธิ ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากโครงการของภาครัฐประจำปี สองห้าหกเจ็ด และอาจถูกระงับการนำข้อมูลทะเบียนเกษตรกรไปใช้รับความช่วยเหลือและบริการจากโครงการหรือมาตรการของภาครัฐ เขาก็บอกว่าเกษตรกรไทยร่วมใจหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างยั่งยืนแล้วก็มีดอกจันด้วยว่าอยู่ระหว่าง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำเสนอต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และนำกราบเรียนนายกรัฐมนตรีพิจารณาตามมติที่ประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการ เพื่อการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ซึ่งดำเนินการเป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองเชียงใหม่ ฉบับลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด ก็สรุปกรมส่งเสริมการเกษตรเขาเตือนมาว่า เจ้าของพื้นที่ นะครับ การเกษตรนะครับถ้าหากว่ามีการเผาในพื้นที่ของท่าน จะเสียสิทธิและมีความผิด เขาก็กล่าวถึงความผิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางอาญา จำคุกเจ็ดปีไม่เกินเจ็ดปีแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้าเป็นความผิดทางพรบการสาธารณสุขก็ จำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนอกจากนั้นจะเสียสิทธิ์ เกี่ยวกับการช่วยเหลือเยียวยา ของภาครัฐปี สองห้าหกเจ็ด ถ้าหากว่าพื้นที่ ของท่าน มีการเผา โอ้มีการเผาเนี่ยมันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเผาตอฟางข้าว เผา ไร่อ้อยเพื่อตัดอ้อยทำนองนี้โอ้มันก็เผาทุกชนิดนั่นแหละครับ ทีนี้ถ้าใครเผาเนี่ยแหละครับถ้าว่าภาครัฐตรวจสอบได้ ก็จะเสียสิทธิประโยชน์อันนี้ก็เป็นข่าวนำมาแจ้งเตือนกันให้รับรู้รับทราบรายละเอียดอ่านเพิ่มเติมที่ลิงก์ที่สองใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับที่ลงข่าวทางเพจกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ทั้งหมดเป็นข่าวความเคลื่อนไหวด้านชาวนาเกษตรกร ทุกประเภท ที่เกี่ยวข้องนำมาเล่าสู่กันฟังครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ